สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในยามเย็นๆกับรายการตำนานหลวงพ่อเงินนะครับเนาะก็มีพระเครื่องสายหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับอันนี้ก็ อี พี นี้ก็ตามธรรมเนียมช่องเราเหมือนเคยเนาะทุกๆ หนึ่งพัน นะพี่นะอ่ารายการนี้นะอันนี้ที่ สี่หมื่นห้าพัน เนาะมาเมื่อตอนเที่ยงเราก็ไปแล้วนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จเนาะอันนี้ก็รายการตำนานหลวงพ่อเงินนะครับ ก็องค์ละสามร้อยบาทนะครับเนาะสี่องค์ หนึ่งพัน นะพี่เนาะก็คืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับนะขอบคุณนะครับเนาะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่เสียเวลานะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะอ่า พิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ B นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ B เนาะเนี่ยครับ อ่าใช้จีวรคมๆเลยนะครับเนาะใช้จีวรคมๆเลยนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับนะ อ่ารบกวนนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่เนาะถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับ <coughs> อ่าองค์นี้ครับก็เป็นพิมพ์นิยมเนาะเนื้อสำริดเงินนะครับพี่เนื้อสำริดเงินเนาะอ่ามีคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับนะใต้ก้นก็มีรอยตะไบเนาะ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม อ่านี่ครับ มีคราบเบ้าด้วยนะครับเนาะมีคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับอ่าเนื้อสำริดเงินนะครับพี่ อ่านี่ครับอือ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์อ่าขี้ตาเนาะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายเนาะเนื้อสำริดเงินนะครับพี่เนื้อสำริดออกเนื้อ สำริดเงินเนาะมีส่วนผสมของเงินด้วยนะครับพี่ อ่ะนี่ครับโอ้โหดูครับอ่าดูคราบเบ้าก็มีนะครับเนาะคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับเนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยนะครับอือหือนี่ครับพี่ อ่าพิมพ์ขี้ตาเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับอ่ะรายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับ อ่าองค์นี้ครับ อ่าเป็นพิมพ์อ่าขี้ตาเนาะอ่าพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้ครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับนะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ <coughs> อ่านี่ครับเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับนะอ่า อ่ามีรอยประกบแม่พิมพ์ด้วยนะครับรอยประกบแม่พิมพ์นะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับอ่ามีคราบเบ้าแล้วก็คราบสนิมหยกเขียวนะครับเนาะคราบเบ้าแล้วก็คราบสนิมหยกเขียวนะครับ อ่านี่ครับมีคราบสนิมหยกเขียวด้วยนะครับพี่ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่ห้านะพี่นะรายการที่ห้านะครับพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์ A นะครับ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ B นะครับเนาะองค์นี้ก็มีการใช้งานมานะครับเนาะมีคราบสนิมแดงเนาะคราบสนิมแดงนี่ขึ้นเป็นสาเลย นะครับเนาะคราบสนิมแดงนี่ขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่ๆ อ่านี่ครับโอ้โห อันนี้ครับคราบสนิมหยกเขียวก็มีนะครับอ่า อ่าตรงนี้นะครับรายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกนะครับ ครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับอ่าตรงนี้ครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเนาะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินเนื้อสำริดโบราณนะครับนะเนื้อสำริดโบราณ อ่านี่ครับมีอักขระด้วยนะครับเนาะนี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับอ่า นี่ครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายเนาะอ่า พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเนาะอ่าเต่าหลวงพ่อเงินนี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะครับเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อออกไปทางสำริดเงินเลยนะครับนะออกไปทางเนื้อสำริดเงินเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ อ่านี่ครับรายการที่เก้านะครับเนาะรายการที่เก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ อ่านี้ครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับเนาะพิมพ์นิยม B นะครับ อ่านี่ก็ สวยๆเลยนี่ก้นก็มีรอยตะไบนะครับก้านชนวนเนาะอ่า อ่านี่ครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับนะองค์นี้มีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้ครับร่องรอยเม็ดเนื้อเกินนี้ก็ยังดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนาะนี่ก็คือร่องรอยธรรมชาติเลยนะครับเนาะพวกเม็ดเนื้อเกินต่างๆนะครับนะมีให้เห็นนะครับองค์นี้มีให้เห็นด้วย นี่ครับอ่า รายการที่สิบนะครับนะรายการที่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดอ่าองค์นี้ครับ อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะผิวนี่ก็จะสึกด้วยนะครับนะสึกคลาสสิกเลยครับพี่ อ่ารอยประกบแม่พิมพ์เนาะอ่า มีนะครับ นี่ครับผิวองค์นี้ก็จะค่อนข้างสึกเลยนะครับพี่น่าจะมีการใช้งานมาพอสมควรเลยนะครับองค์นี้ครับ โอ้โหเก่าๆเลยนะครับนะ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับอ่านี่ก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเนาะอีกหนึ่งองค์นะครับอ่ามียันอักขระนะครับตรงท้องเต่าด้วยนะครับ อ่าที่หัวเต่าก็มีนะครับเนี่ยครับอ่า เนื้อสำริดโบราณนะครับพี่เนื้อสำริดโบราณเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนะเนื้อหาเก่าๆเลย อ่าตรงนี้ครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อขี้ตาเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับพี่เนื้อองค์นี้ครับออกสำริดนะครับเนาะออกสำริดผสมเงินนะครับเนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับดูครับพี่เนื้อเก่าๆโอ้มีเม็ดแร่ด้วยนะครับองค์นี้มีเม็ดแร่ด้วยนะครับอ่า นี่ครับผิวโลหะวันนะโลหะนี่โอ้โหพี่ดูครับเขาถึงยุคเลยนะครับรอยยุบหดย่นเนาะอ่า รอยยุบหดย่นนะครับอ่ารายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่านี้ครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับเนาะพิมพ์นิยม B ครับมีคราบเบ้าเดิมๆนะครับแล้วผิวครับโอ้โหผิวกลับเลยนะพี่นะองค์นี้ครับผิวกลับเลยนะครับ อ่านี่ครับออกเหลืองอมเขียวเลยนะพี่ออกเหลืองอมเขียวเลยนะครับองค์นี้ครับคราบเบ้าก็มีเนาะคราบเบ้าเดิมๆนะครับพี่สังคติอ่าขออภัยครับชายจีวรคมๆเลยนะพี่นะชายจีวรคมๆเลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยม B เนาะอ่านี่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่วันณะโลหะนี่มีหลายวันณะมากเลยนะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในวันณะนะครับอ่ามีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะพี่นะองค์นี้ครับค่อนข้างคมชัดเลยเนาะค่อนข้างคมชัดเลยครับพี่เมตตาพระอินทร์นะครับ อ่าตรงนี้ครับอ่าก้นก็มีรอยตะไบตรงก้านชนวนเนาะรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นจอบใหญ่นะครับเนาะเป็นจอบใหญ่อันนี้ครับ เอ่อหลังแบบเนาะหลังแบบองค์นี้ครับเนื้อ จะอ่าออกไปทางสำริดผสมนาคนะครับนะเนี่ยเนื้อสำริดผสมนาคเลยนะครับพี่แล้วเป็นหลังแบบด้วยนะครับเนาะเป็นหลังแบบนะครับ อ่านี่ครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับอ่านี้ครับก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับอ่าเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินนะครับ อ่ามีอักขระด้วยเนาะมีลงอักขระนะครับ อ่านี่ครับสองสี่แปดศูนย์นะครับเนาะสองสี่แปดศูนย์นะครับพี่อ่ามียันอักขระด้วยนะครับ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับเต่าหลวงพ่อเงิน นะครับครับต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ้าวนี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับพี่อันนี้ก็เนื้อออกสำริดผสมนาคนะครับเนาะออกผสมนาคนะครับพี่ ตรงนี้ก็จะมีคราบสนิมหยกเขียวนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมคราบสนิมหยกเขียวเลยนะครับพี่พี่ โอ้โหดูครับอ่าสวยๆเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับพี่ คราบอ่าขี้เกลือเนาะเนี่ยครับมีขึ้นเลยนะครับพี่ องค์นี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับพระสวยๆราคาหลักร้อยเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะองค์นี้ก็โอ้โหเก่าๆเลยนะครับพี่เนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับอ่า นี่ครับก้นก็เป็นพิมพ์มะละเนาะมีรอยตะไบแต่งตรงนี้นะครับเนี่ยครับอ่า อ่าผิวก็เปิดนะครับนะครับเนาะผิวค่อนข้างเปิดเลยนะครับน่าจะมีการใช้งานมานะครับนะองค์นี้ครับ น่าจะมีการใช้งานมาด้วยนะครับผม อ่าองค์นี้นะครับรายการที่อ่าสิบเก้านะครับนะรายการที่สิบเก้านะครับอ่าจำหมายเลขให้ดีนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับอ่ามีปิดทองมาด้วยนะครับปิดทองทั้งด้านหลังและด้านหน้าเลยนะครับเนาะ อ่านี่ครับ ก้นก็มีรอยตะไบแต่งด้วยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหองค์นี้ครับน่าจะสี่ชายนะครับเนาะสี่ชายนะครับพี่องค์นี้ครับ อ่าสี่ชายครับมีปิดทองนะครับ โอ้โหนี่ด้านหลังก็มีนะครับ อ่า รายการที่ยี่สิบนะครับนะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเนาะ อ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมนะครับ อ่าเนื้อสำริดผสมเงินเลยนะครับพี่เนื้อสำริดผสมเงินนะนี่ครับก้นก็มีรอยตะไบแต่งนะครับ อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับผิวโลหะวันนะนะครับเนาะยุบย่นเลยนะครับเนาะเนี่ยครับ อ่าชายจีวรคมนะครับนะชายจีวรคมนะครับพี่พี่ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลย อ่าพระหล่อโบราณนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยม B เนาะพิมพ์นิยม B นะครับอ่า เนื้อหาสวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับ อ่ามีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะพี่องค์นี้นะครับ กลมๆเนาะ อ่านี่ครับผิวโลหะวันนะเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม B เนาะน่าจะพิมพ์นิยม B นะครับองค์นี้ครับ อ่านี่ก้นก็มีรอยตะไบ อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่โลหะวันนะเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับจมูกโด่งดีครับพี่องค์นี้ครับจมูกโด่งเนาะ อ่าคราบสนิมหยกเขียวก็มีนะครับ โอ้โหดูครับสวยๆงามแบบนี้นะครับพี่พลาดไม่ได้แล้วนะครับเนาะพลาดไม่ได้แล้วนะครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะน่าจะอ่าสามหรือสี่ชายครับเนี่ยองค์เนี้ยเนาะมีคราบสนิมหยกเขียวนะครับโอ้โหมีคราบสนิมแดงด้วยขึ้นเป็นสาเลยทั่วด้านหลังเลยนะครับพี่ นี่ครับอือ อ่านี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ อ่ามีคราบสนิมเขียวนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่สวยงามมากเลยนะครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับอ่า องค์นี้ก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรเลยเนาะสึกด้วยนะพี่นะผิวสึกสวยคลาสสิกเลยนะพี่นะผิวสึกสวยคลาสสิกเลยนี่ครับโอ้โหดูครับ นี่ก็ยังมีคราบดินเดิมๆคราบขี้เบ้าเดิมๆด้วยนะครับเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่สวยๆเนื้อหาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับนะยี่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมเนาะอ่า ตรงนี้ก็ผิวสึกเหมือนกันนะครับเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่มีการใช้งานมานะครับองค์นี้ครับ อ่ะลองลงกล้องนะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆนี่ครับผิวโลหะวันหน้าเก่าๆเลยเนาะอ่า ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อี พี นี้ก็คืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่ารายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะอ่า ตรงนี้น่าจะเอ่อเขาเรียกว่า ทาทองมาเลยนะเนี่ยเนาะ เนี่ยครับจะดูเหมือนเป็นเนี่ยครับมีแร่ทองด้วยนะครับพี่ ก็เรียกเป็นกระแสทองนะครับเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ อ่าหลวงพ่อเงินนะครับ ทาทองนะครับพี่ อ่านี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะยี่สิบเจ็ดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะพิมพ์ขี้ตาน่าจะสามชายนะครับองค์นี้ครับพิมพ์ขี้ตาสามชายโอ้โหผิวโลหะวันนะนะครับยุบย่นเหลือเกินนะครับนะองค์นี้ครับ ยุบย่นเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ดูดิพี่ๆเห็นไหม อ่านี่ครับอันนี้คือกาลเวลาเท่านั้นเลยนะครับพี่ที่จะทำให้เนื้อโลหะนะครับเก่าและยุบย่นแบบนี้ได้นะครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหดูครับอ่ะ ตรงนี้นะครับรายการที่อ่ายี่สิบแปดนะครับนะยี่สิบแปด ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมเนาะพิมพ์นิยมนะครับพี่มีคราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะครับนะตรงนี้ครับคราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยเนาะ อ่านี่ครับ อ่ามีคราบสนิมแดงด้วยนะครับ โอ้โหชอบถูกใจพิกกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่ครับคราบสนิมแดงเนาะ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับนะรายการที่ยี่สิบเก้าครับสวยๆงามๆเลยครับพี่ สวยคลาสสิกนะครับตรงนี้ครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อพิมพ์นิยมแหมจะบอกพิมพ์คีตาไปแล้วนะครับติดปากนะพี่เนาะ อ่านี่ครับโอ้โหนี่ครับผิวโลหะสวยๆเลยนะครับอ่า องค์นี้ครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับเนาะมีเมตตาพระอินทร์นะครับ อ่าองค์นี้ครับ อ้าวรอยหัวก็มีแหว่งนิดนึงนะครับเนาะ นี่ครับแต่เนื้อโลหะนี่ค่อนข้างเก่าเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะนี่ค่อนข้างเก่าเลยอ่ะใต้ก้นก็มีรอยตะไบนะครับพี่ อ่ะตรงนี้นะครับรายการที่สามสิบนะครับนะสามสิบ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะองค์นี้ก็ เขาเรียกว่าผิวสึกคลาสสิกนะครับนะเนี่ยมีการใช้งานมานะครับเนาะมีการใช้งานมานะครับพี่เพราะว่าที่ผมไปเหมาก็เป็นพระบ้านนะพี่เนาะพระบ้านๆนะพี่เนี่ยแล้วก็ คงจะมีการใช้งานมานะพี่ผิวก็พระก็ดูสึกเนาะดูเปิดดีนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับอือหือ อ่ารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์อ่านิยมเนาะ เนื้อสำริดผสมเงินนะครับพี่มีคราบเบ้าด้วยนะครับเนาะมีคราบเบ้าด้วยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับมีคราบเบ้าขี้ดินเดิมๆเลยนะครับพี่มีคราบขี้เบ้าขี้ดินเดิมๆเลยนะครับ อ่านี่ครับสวยนะครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อย่ารอช้านะครับนะอย่ารอช้านะครับ อ่าก้นก็มีรอยตะไบนะครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหนี่สี่ชายนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยครับพี่ อาผิวนะครับเนาะก็มีก้นก็มีรอยตะไบนะครับอ่ารอยตะไบแต่งนะครับ นี่ครับคราบสนิมหยกเขียวนะครับเนาะอ่าคราบสนิมหยกเขียวมีให้เห็นนะครับนะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นนะครับของเนื้อพระนะครับเนาะโอ้โหเก่าดีนะพี่นะเก่ามากๆเลยครับรายการที่สามสิบสามนะครับครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยม บี นะครับเนาะพิมพ์นิยม บี ครับโอ้โหชายจีวรนี้ค่อนข้างคมเลยนะครับเนาะองค์นี้ครับองค์นี้ครับผิวกลับเลยนะครับเนาะออกเหลืองอมเขียวเลยนะพี่นะออกเหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับพิมพ์นิยม บี แล้วมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับอ่าองค์นี้ครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเก่าๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับนะรายการที่สามสิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อขี้ตานะครับเนาะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่องค์นี้ผิวก็ค่อนข้างกลับอยู่เหมือนกันนะพี่เนาะนี่ก็ออกเหลืองนะครับเนาะออกเหลืองเลยนะครับเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ ผิวโลหะนะครับมีการหดการยุบการย่นเลยนะครับนะ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ อ่ารายการที่สามสิบห้านะครับอ่า ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่สามสิบหกครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์นิยมเนาะอ่านี่ครับเนื้อหาเก่าๆครับเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีนะครับเนาะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีอ่านลงกล้องเลยนะครับ อ่ามีคราบสนิมเขียวหยกเขียวเนาะเนี่ยครับแล้วก็คราบขาวๆด้วยนะพี่นะ โอ้โหดูครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆเก่าๆนะครับ อ่าส่วนด้านหลังครับนี่ครับโอ้โหดูครับ อ่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะพี่นะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะมีคราบหยกเขียวนะครับ สนิมหยกเขียวเนาะอ่าองค์นี้นะครับอ่ารายการที่สามสิบหกครับครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ